พอรถไถมามันก็จะบินครับ เป็นภาพที่สวยมากครับเช้าวันนี้ครับ มันคุ้นเคยกับรถแทรกเตอร์มากๆนะครับ ผมได้สอบถามหัวหน้านกกระยางแล้วนะครับ ว่าทำไมเวลารถมาไถนา หรือมาคลาดข้าวอย่างเงี้ย รีบวิ่งเข้ามาเห็นไหมครับ เพราะว่ามันจะมีพวก กุ้งหอยปูปลาเล็กๆมันมันกระโดดขึ้นมาบางทีเวลารถไถนาวิ่งผ่านไปอ่ะ นกพวกนี้ก็เป็นเป็นโอกาสทองเลย เป็นนาทีทองที่จะโฉบเฉี่ยว อาหารของมันครับ นี่นะครับ อันนู้นก็นั่งรอ เต็มเลยครับ มานี้มากันชุมนุมชุมนุมตั้งแต่เช้าเลยครับ ทราบว่ามากันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ได้ยินเสียงรถไถนาที่ไหน มันก็จะบินไปที่นั่นครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวนา และนี่คือก็ธรรมชาติของนกครับ นกกระยาง ทุกอย่างพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ เช้าวันนี้ครับ นี่นะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับ